สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มานะครับ ดัดท่อใหม่นะครับ พอดีเปลี่ยน บล็อกนะครับ ก็เลยลองดัดท่อใหม่นะครับ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ อันนี้เปลี่ยนนะอันนี้กำลังดัดอยู่ครับ เดี๋ยวตัดตัวนี้ใส่นะครับ เพราะว่า ตัวนี้ ท่อมันมีหลายแบบนะเพื่อนๆนะ หลายๆท่านอาจจะคิดว่ามองมันเป็นอะคริลิกเหมือนกัน แต่ว่ารูปแบบมันไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีเกรด มันจะมีชนิดนะครับ หลายตัวนะครับ บางตัวตัดไม่ได้ต้องใช้เลื่อยตัดอย่างเดียวเลยนะครับ นะครับ ปกติจะใช้ตัวนี้ตัดนะ ตัวนี้ตัดอะคริลิกตัดท่อนะครับ ก็ว่ากันไปเนาะนะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ทักทายสอบถามมาได้เลยนะครับ มีหลากหลายราคา เพื่อนๆจะซื้อมาเองก็ได้นะครับ ดูแบบดู รูปแบบนะครับ มาได้เลยนะครับ เอาที่เราชอบนะครับ เอาที่เราชอบแล้วก็เกรดงานคุณภาพนะครับ แล้วก็แน่นอนครับไม่ซึมไม่รั่วนะครับ เวลาดัด เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันมาได้นะครับสำหรับซ่อมประกอบคอมนะครับร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะเพื่อนๆนะครับ มาได้เลยนะครับ มาได้เลย สอบถามกันมาทักกันมาได้เลยครับ ผมรับติดตั้งทั้งระบบน้ำเปิดระบบน้ำปิดนะครับเพื่อนๆนะครับ สอบถามทักทายมาได้เลยนะครับ แบบธรรมดานะครับ ขายอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ มีนะครับหลากหลายนะครับ หลากหลาย สอบถามเลยนะครับ เป็นร้านเดียวที่รับเปลี่ยนนะครับ รับทำระบบน้ำเปิดนะครับ มาได้เลย ตัวนี้ต้องบอกว่าท่อดัดยากนะครับ อันนี้เปลี่ยนแนวนิดนึงนะครับ พอดีลงบอร์ดใหม่นะครับ ตัวนี้มันบอร์ดมันใหญ่ก็เลยให้มันมองทะลุเข้าไปได้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้เพื่อน คือเคสนี้ใส่เฉพาะการ์ดจอแนวตั้งเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเคสนะครับ ก็โอเคลงตัวนะ ประมาณนี้แนวตั้งนะ ใส่ได้ทุกตัวนะครับ ทุกไซส์เลยนะครับ ที่มีในตลาดตอนนี้นะครับ ก็เมมบอร์ดด้วยนะครับ ตัวนี้ ATX ตัวใหญ่แล้วนะ ตัวนี้เป็น X470 นะครับ บอร์ดนี้ได้แบบโอ้โห มหาศาลกว้างมากนะ เป็น Full Tower นะครับ ตัวนี้เป็นงานอลูมิเนียมทั้งชุดเลยนะครับ งาน mod อลูมิเนียมนะครับ ถอดได้ทุกชิ้นนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ข้อดีของอลูมิเนียมไม่เป็นสนิมเบาแล้วก็แข็งแรงนะครับ ถอดได้ทุกชิ้นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบ Airflow นะครับ นี่นะครับเป็นงาน Airflow นะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามได้เลยนะครับจะ test จะทดสอบการ์ดตัวไหนก็เอามาวางแบบสวยๆนะครับ แล้วก็ โชว์ไฟนะครับ วันนั้นดูตัว ASUS ตัว 4970 นะครับ โอ้โห สวยมากนะครับของ ROG โอ้โห ถ้าวางแนว ถ้าวางแบบแนวนอนนี้เสียดายเลยนะครับ ไม่ได้โชว์เลยนะครับ ถ้าวางแนวนี้โอ้โหสวยมากนะครับ นี่นะครับ ท่านไหนสนใจก็แวะเวียนทักทายสอบถามมาอุปกรณ์นะครับ ระบบpower supply มีขายนะครับ มีขายนะครับ มีใส่ตัวใหญ่ๆได้นะ ใส่ตัวใหญ่ๆได้เลยนะครับ เน้นคุณภาพนะครับ power supply ที่นี่จะเน้นคุณภาพตัวที่ใส่อยู่ก็ 1,050 วัตต์ 80 พัทโกนะครับของ คูก้านะครับตัวนี้ ก็ใส่อยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น750 วัตต์ นะครับโกนะครับของ Cooler Master นะครับ อุปกรณ์ที่ร้านจะเน้นคุณภาพนะครับ แต่ว่าดูความเหมาะสมของลูกค้านะครับผม ราคาไม่แพงนะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สอบถามทักทายกันมาได้เลยนะครับ สำหรับระบบน้ำเปิด นะครับ เวลาติดตั้งก็ประมาณนี้เพื่อนๆก็แล้วแต่ชอบมุมมองนะครับ ตัวเคสตัวบอร์ดอะไรต่างๆนะครับมันให้มันเข้ากันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสียดายตัวนี้ไม่มีการ์ดจอ on นะครับเป็น Ryzen 5600X นะครับ ก็เลยไม่มีนะครับ ถ้ามีก็ไม่ใส่การ์ดก็โอเคนะครับ ใส่ดูได้นะครับ โชว์ได้อะไรประมาณนี้ ว่ากันไปเนาะนะครับ น้ำยามีเปลี่ยนนะครับเพื่อนมาได้เลย นะครับ นะครับ ทักกันมาถามกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะใส่ท่อนี้เข้าไปนะครับ